สวัสดีครับผมพบกับเกม Black Survival นะ เอ้า โอเคสายกับตัก เล่นตัวละครที่มีชื่อว่าเคล่านะครับ ที่เป็น อัพเรื่อง skill มาใหม่นั่นเอง ถือว่าตัวละครตัวนี้ถือว่าดีนะ โอ้ยต่างคนต่างแย่งที่สุดยอด เรายังไม่ไปตอนนี้ไปไม่ได้ สันติภาพที่โรงเรียนเฉย What the fuck ทำอะไรอ่ะ โอ้ยลำ ทำไมมันมาตรงนี้ทำไมวะเนี่ย คืออะไรวะเนี่ย งงไปหมดละ ได้ แล้วมันก็มาตรงนี้ด้วยนะ คือแบบ เป็นอะไรอ่ะ ไปไกลๆได้ไหม อย่ามายุ่ง ตรงนี้ไม่โอเค ไม่เยอะเกินไปละ ไอ้บ้า เนี่ยคือคนมันเยอะเว้ย ฮัลโหล แล้วก็ผมกำลังจะตามหาชิ้นหนึ่ง ไม่รู้เจอป่ะเนี่ย คือหาอาวุธอะครับ หาขวาน เจอละ โอ้ ตลกระดับโลก ทำไมทำกับผมอย่างนี้ ปัน โอ้ โอ้ย โดนสองคนตีซ้อนนะ เอาอะไรเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ มันหงุดหงิดอะ คือ เราก็เจอเป็นเหมือนเพื่อนย่าแล้วอะ ไอ้บ้านี่ จะ หาค้อนหาผ้า กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง โอ้ยอเดล่าบินไวโคตร ตอนนี้กระผมหาที่มีชื่อว่า What the fuck มาซามุเนะโอ้โหอะไรกันเนี่ยเจอมาซามูเนะด้วย ไม่มีผ้าจริงๆเหรอตัวเธอ ค้อนสวยนะตัวเธอ แล้วก็ต่อไปอะไร เหล็กโอ้โหสวยทุกอย่าง โอ้โหมัดปีว่ะ ไอ้น่ารักจังเลยตัวเธอ ไอซอนเล่นกับดาทุกคน ไอซอนมันเล่นกับดาฆ่ามันเร็ว หาหินรับมีดหนึ่ง แล้วก็แร่เหล็กผมต้องหาแร่เหล็กนะเนี่ย พันเหล็ก what the fuck ถ้าเจอเธอก็เดินที่เดินทุกครั้ง ถ้ากลับใจก็เดินก็เดินทุกทาง What the fuck เอาเครื่องประดับก่อนแล้วกัน โอ้โหพระเจ้า ไอ้บ้าเลยดูมันเล่น ครับหัวเล่นเลยนะเนี่ยเอ้ยแก้วได้สวย ไม่คืออยู่แค่ไปที่อื่นเว้ยอย่ามายุ่งกับฉันโอเคนะ อุ้ยร้อนจัดจนออกนี่เลยเหรอ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นโยม ไหนอยู่ไหนเครื่องประดับ อย่าแบบ นี่นะ โอ้แล้วว่ามีหาด้วยโคตรจะตุ่งติ่งมาก กลัวชิบหาย โอ้ย แป้งเลย ก็อยู่ด้วยนะ พูดจะ คิดก่อน เราโหดแล้วมันก็อยู่กันครบเลย โอเคนั้นเราต้องรีบหานี่ละหา เฮ้ยแล้วกระเทียมก็ยังอยู่ what the fuck อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวหารักเก้าก่อน ในเมื่อมันหาอะไรไม่ได้ละ โอเคแล้วก็นี่โอเคลวด หยุดกับเดินก็ต้องเดินต่อไป โอเคสวยหนึ่ง มีนะโอเค หาพระไตรปิฎก แล้วศพแม่งก็ยังอยู่คือแบบงงมากโอ้โหแล้วแม่งก็น่าจะเจอ โอเคได้แล้ว เดี๋ยวรอ ที่จริงถ้าหากเราเจอไอ้ ดาบมุรามาสะก็ได้ ไม่ก็มาซามูเนะก็ดี แต่มันจะเจอให้หนูหรือเปล่าเนี่ย What the fuck เคหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้ถ้าทำเอาทำดาบพลังแสงดีกว่า โอ้ยเอ้ยเอาไม่โดนทุกคนอ่ะ แม่งโดนคนเดียวเว้ย คนนี้ อย่างนั้นก็อย่ามายุ่งกับผมได้มา นะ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  ปล่อยไปเถอะนะ มันใช้กับสัตว์ไม่ได้นี่โอ้ทองคำ2คนแล้ว อัดขี้อัดหน้าไอ้บ้า โอ้ยโดนตีฟรีเว้ยว้าว ว้าวโดนตีฟรีเว้ยอะไรวะเนี่ย อุโมงค์ก็โดนปิดเดโด ชีเลเซอร์ก็ปิดอะไรเนี่ยตัวชีเลเซอร์ตัวเมืองก็ได้อยู่ได้อยู่ ตัวมันต้องได้แล้วล่ะ โอ้ยไอ้อาหยุดอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยคือ จะหายาเทียต่ำแล้วตอนเนี้ยคือแบบ ไม่ไหวแล้วนะ มันไม่ไหวแล้วนะไอ้บ้าเอ้ยหาหิรับมีด เนาะ แล้วก็หาเข็มอันนึง กระทะช่างมันหม้อก็ช่างเก็บก่อน แล้วค่อยไปหาที่อื่นตอนนี้เอาให้ชัวร์ให้รอดก่อนแม่งเอ้ยไม่ไหวละ เสื้อได้สวย เซเลนมึงหนีอะไรของมึงเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god หาหิรับมีด แล้วก็ไฟแช็ก แล้วก็ตัวชีเลเซอร์โอ้มันยุ่งยากอย่างงี้วะ มุรามาสะน่าจะบินแล้วมั้งมากับมาซามูเนะ เนี่ยมึงก็ไปเด้อเสียงม้านี่เนาะ สงสารเด็กตาดำๆคนนี้เถอะ นั่นแหละสวยทุกคนจะต้องไปทำ สิ่งนั้นซะ Lady and Gentlemen นี่สวยโรงงาน ลิงไม่รู้เกิดเปล่า มีนั่นเก็บผมเก็บหนึ่งเรียบร้อยนี้อ่ะ ถ้าเจอหนึ่งก็หาเต่าได้สบาย ถ้าเจอเต่านะ มาดวลกับเต่ากันเถอะทุกคน จะกลับเดินอ่ะ มันแย่งที่ผมแล้ว เล่นก็ยาก แต่งงเว้ยคือทุกคนมันไปอยู่พื้นที่วัด มันหวานก็ไม่ว่ามันหวานไม่มีใครเก็บ ปลาซามะมีไหม เจอเต่าละ เป็นการเล่นที่แบบ งงแดกมากสำหรับผมอะโอ้เจอละ ถ้าเจออีกตัวนึงจะโอเคมากเลยนะตัวเธอ มันก็ไม่ค่อยมีคนเล่นแบบว่าเก็บปลาซามะนะถ้าในตามความเป็นจริงในเกมแถวๆเนี้ย เนี่ยเก็บละ ถ้าเป็นปลาที่ดีนะทุกคนที่ แต่ต้นเกมใครมันจะไปเก็บอะเนาะ ใครมันจะไปนึก โอ้ เจออย่างนี้เลย โอ้โห หาหม้อแล้วกันนะ แล้วก็ ไฟเด้อ เราจะหาให้ถึงที่สุดครับ เจอหนึ่ง ปลาสมะ โอ้ย อะไรกันเนี่ย เต่าสอง ด่านนี้ถือว่าดีนะ โอ้ย สามคนตีหนู อย่า ปัญญาอ่อนปะเนี่ย ไม่นอนแล้วแต่มาเปล่าไม่ เฮ้ย แล้วมันรู้ได้ไงว่า สุดยอด ทำไมท่านถึงรู้ได้ เพราะท่านมีจิตสัมผัสแน่ๆเลย เนี่ย มันก็ชะตากรรมเดียวกับผมมารู้ เป๊ะๆ ชะตากรรมเดียวกันเลย หนีแล้วมันก็ไปเสือกไปเจอป่าจระเข้ ชะตากรรมเดียวชัดๆ โอ้โห ทุกคนตามหาหินรับมีดเว้ย โรงพยาบาลก็ถือว่าดีจริงๆ แต่แค่หาขาดสิ่งเดียวเว้ย โอ้โห ไม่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  ผมจะให้ยามันครบทุกช่อง ถ้าเราคาบอันนี้เว้ย What the fuck มีคนทิ้งหินรับมีดร้อนให้ผม อะไรกันเนี่ย ว้าว เอ้ย มิดอะไรอ่ะ เฮ้ย มันไม่กิน What กดดับเบิลคลิกจนแม่งจะเมื่อยมือแล้วนั่นเนี่ย โอ้โดนตี2ครั้งอ่ะ เหนื่อยว่ะแม่งเกมแม่งหาแล้วเนี่ย โอ้ยนอแม่ง โดนตี2ครั้งบ้ามาก โอ้ยโอ้โหโดนตีฟรีโดนตีฟรี โดนตีฟรีอ่ะ โดนตีฟรีครับคุณดูครับมันไม่สนุกเลยครับ โอ้โหชนะด้วยคุณดูครับผมชนะแล้วเย่เลือดเหลือ2จบ แม่งเอ้ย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  แม่งเอ้ยคุณดูคนผมโดนตีซ้อน3ครั้งอะ What the fuck อ่า ดีที่มันอาวุธผมไม่ล้าวอาวุธเขาล้าวแล้วก็ไปเก็บมุรามาสะไอ้ยอม โอ้โหหากูก็ตายเคปิดเอ้ยแล้วมันตะก็ตีกับผมไปนะผมก็เสียเลือดฟรีปัญญาโอ้โหเหนื่อยมาก แล้วแม่งก็ damage เนี่ย โหแล้วเขาฆ่าคนได้ไหมเออมันก็ damage เขากับอาวุธทองเลยคนหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร ผมวัดดวงเขาเออเขาก็วัดดวงกับผมอะสรุปคือผมชนะเอาแหละ ไม่มีอะไรมาก ไอ้ที่จุด งงเออแดกอะเนี่ยเว้ย ไอ้สองคนเนี่ย อีกคนนึงมันเก็บอันนี้ อีกคนนึง มันเก็บไอ้อะไรวะ ไอ้คัมภีร์อ่ะคือ3โรงพยาบาลมี1จบแล้วครบผมเก็บหมดเลยจบเรียบร้อยได้ละ What ไอซอมมันยอมแพ้เพราะผมไปไล่ที่มัน มันเล่นรูททำกับดักซีโฟเออแต่มันก็จะมันเหมือนไปผิดที่ไปไม่ได้หรือเปล่า ไม่รู้งงเหมือนกันครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแหละคลิปนี้มันเล่นไม่ได้อะดาบพลังขวานพลังแสงที่มันเล่นรูปแบบประหลาดหรือกึกกือ <laughs> เจอกันคลิปหน้าทุกคนเลย